สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ กินไปทั่วครัวลุงหมูครับ มาแล้ว <laughs> ที่เก่าเวลาเดิมครับผมเพิ่มเติมที่ความอร่อยครับบ่ได้เฮ็ดหลายอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นฮอดนะครับผมขึ้นฮอดพี่น้องป้องปายคือเก่าเหมือนเดิมครับ <laughs> เดี๋ยวก็ได้ได้เช็คไมค์ก่อน <laughs> โอเค เสียงดังฟังชัดว่าพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหลายอาทิตย์อาทิตย์แล้วครับผม กินกันผู้เดียวคือเก่าล่ะ มื้อนี้อยากกินตำบักหุ่ง กับอันนี้เด้อ กินนำกันได้บ่พี่น้อง <laughs> มันสิเบื่อบ่นี่มักเล่นไม้นี่ <laughs> นี่แหละครับมักเล่นไม้แน่ตำบักหุ่งใส่กันครับมัน หน่อไม้แน่แต่ว่าหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้เลี้ยงดอกจนต้มจนเหี่ยวเลยพี่น้อง กินได้อยู่ ครับผมอ่ามามามากินนำกันครับผม บ่อะไรใหญ่ห้าง กับข้าวสวยห่อนๆข้าวเจ้าครับ นี่นะ เฮ้ยเป็นแต่แซ่บ อืมตำกินเองครับพี่น้องยามมื้อแลงสองทุ่มครึ่ง อืม แซ่บคือเก่า <laughs> ยายป้อมบ่อยู่ครับ แสดงว่าหน่อไม้ต้มไว้ด่วนเนาะ มันมันสิคายเครื่องนะพี่น้อง สิคายเครื่องเหรอครับ เป็นสีแบบ ออกสมๆนิดนึงแต่ว่าลุงหมูก็ล้างแล้ว ว่ากินได้ครับ ส่วน บักหุ่งที่เขาเจ้าฝานมาแล้วครับ แล้วมาหุงข้าวขึ้น ลูกสาวก็กินไปแล้วยายป้อมก็กินไปแล้ว อืมอืม อ่องก็แซ่บอยู่แล้ว ตำบักหุ่งใส่หมักดินไหมนะ <laughs> ตำมะละกอใส่บักลิ้นไม้ ใส่บักลิ้นฟ้าบ้านเฮานี่แหละครับ ผู้ใดบ่ทันกินมากินนำกันเด้อกินน้ำลุงหมูเด้อ อืมแซ่บขนาด จะแห้งบ่พี่น้อง วังหนึ่งหันเนี่ย <laughs> แสงแห้งโพดครับผมแสงข้างหลังก็เลยไปปิดไฟนิดนึงนะนี่เห็นปะ ได้เห็นลุงหมูเต็มๆเลย ครัวลุงหมูครับเต็มๆเลยครับอ่ะต่อกันเลยพี่น้อง โอ้ ตำกินเองเผ็ดเองครับแซ่บหลาย บักนาว ปลูกเองครับผม กินทั้งก่อนครับ บ่ได้เฮ็ด ซอยจุให้เบิ่งหลายมื้อแล้วพี่น้อง <laughs> อืม แซ่บเข้ากันได้ดีครับ ลองกินเบิ่งดูพี่น้องเด้อ นะกับหมักลิ้นใหม่ ตำบักหุ่งใส่หมักลิ้นใหม่ครับ ว่าจะหาข้าวเหนียวล่ะน้ำหาบ่มี หาบ่พอ ห่างหายไปหลายอาทิตย์แล้วครับ ยาก ยากหลายหลาย ลูกชายก็มาพักครับผมเพิ่นได้ วันล่ามาพัก เลยต้องดูแลเพิ่น <laughs> เลี้ยงบ่ทันใหญ่ <laughs> ก็ได้มาพักหามื้อ หามื้อ ก็เลยต้อง อันนี้นิดนึงครับผมเพิ่นก็ไปรับใช้ชาติครับ ตัวจะว่าลุงหมูกินแบบ กินข้าวกับตำบักหุ่งแบบเพียวๆเลยเด้อพี่น้อง ใส่ผักเล็กๆหน่อย <laughs> ผักหาบ่ทันครับ มันคำก่อน ว่าจะไปเอาอัน ผักเกษตรมากินกับบ่ได้กินครับ เอามา อืม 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 คิดฮอดอยู่ครับกินแล้วก็บ่ได้ลงก็คิดฮอดอยู่เด้อืมคิดฮอดอยู่ คิดฮอดพี่ฮอดน้องครับ แนวเคยกินหยังก็อยากให้กินในเบื้องน้ำนะ <laughs> มา เปียบบักหน้าพร้อมครับ อ่า อ๋อ เป็นสีด่างๆนิดหน่อย เด็กเดียงดัง บ่ได้กินซอยจุลายมือได้พี่น้อง เกิดพ่ออยู่เด้ <laughs> ตักสดเอาเลย โอ้ สุดยอด สุดยอดจริงๆเลยครับ นะ เอาเนี่ย แซ่บๆเผ็ดๆ ตำบักหุ่งบ่เผ็ดเด้อ มาเผ็ดอันน่ะ เผ็ดมากเด่นไหม สุดยอด ว่าหมูก้อนก็กินเหรอครับเรามือหนึ่งขึ้นได้เอง อืม สมๆนิดนึง อืม แบบบ้านๆนี่เลยครับมื้อเนี่ย <laughs> ตำบักหุ่งเพียวๆเลย โอ้ย เผ็ด โอ้ย โอ้ สุดยอด ว้าย ก็เผ็ดครับแต่พี่น้อง เผ็ดบางลิ้นไหมครับ ก่อนที่ มันสิไหว้ก่อนครับ หน่อไม้ มันไหว้เด้อจักหน่อยเนี่ย ฝนเล็งงวดสุดท้ายเนี่ยหน่อไม้ก็จะไหว้เลยครับ ต้องหามากักตุนไว้ <laughs> ที่กลมเบิ้งบ่มีหยังได้นะกลมเบิ้งถ้วย อืม สุดยอดมากๆครับ โอ้เผ็ดหลายพี่น้อง โดนๆในพ่อกันเนาะครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจังกินนั่น ไส้จุไส้จุ <laughs> เขียนหอดไส้จุ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ